สวัสดีค่ะครูอัสนะคะ วันนี้เนี่ยมาให้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะคะ กับการที่เจ้าของกิจการเนี่ยจะเลือกที่จะเรียนบัญชีนะคะ ดังนั้นเนี่ยรูปแบบของการเรียนบัญชีภาษีสำหรับครูอัดนะ เจ้าของเนี่ยควรต้องตัดสินใจว่าตัวเองควรจะต้องเรียนในเขาเรียกกันว่าระดับหรือเลเวลไหนนะคะ ครูขอแบ่งเป็นทั้งหมด3เลเวลก็แล้วกัน เลเวลที่1นะคะคือเป็นเจ้าของเนี่ยที่ตั้งใจมากเลยกับการลงมาทำระดับปฏิบัติงานดังนั้นในเลเวลที่1เนี่ยเป็น basic มาก ตัวเองจะต้องออกใบเสร็จรับเงินเอง ออกใบกำกับภาษีเองนะคะ เวลาจ่ายเนี่ยก็ต้องเตรียมทำเช็คเองในการจ่ายตังเอง เวลาจ่ายอาจจะต้องมีการทำหักหน้าที่จ่ายก็ต้องทำเองทั้งหมด จะต้องเก็บรวบรวมเอกสารทั้งรับจ่ายนะคะ แล้วก็การทำสต็อกเนี่ยส่งสำนักงานบัญชี print statement ส่งสำนักงานบัญชีนึกออกไหมคะ จดรับจ่ายภายในเพื่อดูตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเหมาะกับกิจการที่มีไซส์ที่กระทัดรัดนะคะ ไม่ได้แบบมีความซับซ้อนมาก ดังนั้นถ้าเจ้าของตัดสินใจว่าพี่คงไม่ได้จ้างแอดมินหรือแผนกบัญชี แค่จ้างสำนักงานบัญชีภายนอกนะคะ เดือนหลักพันเนี่ย ส่วนที่เหลือพี่ทำเอง เวลาคุณจะติดต่อเรื่องการเรียนไม่ว่าจะเป็นเพจบัญชีง่ายหรือที่ไหนก็ตาม คุณบอกเลยว่าคุณเรียนเพื่อที่จะทำเอง ระดับลงมือทำเองทำเองเลยนะคะทำทั้งหมดเองเลเวลที่2นะคะสำหรับครูอัดก็คือระดับควบคุมและตรวจสอบ ควบคุมและตรวจสอบเหมาะกับในกิจการเนี่ยมีแอดมิน มีบัญชีนะคะ มีสต็อก แม้ปริมาณพนักงานในแผนกบัญชีไม่ได้มีมาก แต่มี เราเจ้าของเนี่ยนะคะมีหน้าที่ในการควบคุมตรวจสอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเจ้าของกิจการมี2คน 1เป็นสามี 2เป็นภรรยา สามีเนี่ยโอ้โหดิวงานนะคะ ค้าขาย ส่วนภรรยามีหน้าที่ดูแลเก๊ะเงิน ดูแลเงิน ดูแลบัญชี ดูแลหลังบ้าน ตำแหน่งนี้แหละค่ะ เป็นตำแหน่งที่ต้องเข้ามาดูนะคะว่าแผนกบัญชี ฝ่ายบัญชี ฝ่ายการเงินของเราทำงานถูกต้องหรือไม่ ดังนั้นระดับการตรวจสอบนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าทักษะในภาพใหญ่ เมื่อกี้ระดับปฏิบัติงานระดับที่1ระดับปฏิบัติงานคือต้องทำเป็นอย่างละเอียด อย่างที่2คือภาพใหญ่ ต้องรู้ว่า แบ่งเป็นกี่ส่วน แต่ละส่วนต้องต่อกันยังไง ข้อมูลในการเชื่อมโยงยังไง เช่น ฝ่ายบุคคลนะคะ จะต้องการทำเกี่ยวกับพวกขาดลามาสาย OT ส่งตัวเลขมาฝั่งบัญชี ฝั่งบัญชีจะต้องมีการคำนวณรายได้ภาษีประกันสังคมอะไรยังไงนะคะ ในการทำจ่ายสมมุติในการทำจ่ายพวกซัพพลายเออร์ถึง due แล้วหรือยัง เจ้าหนี้เรามีค้างหรือเปล่า แล้วลูกหนี้ล่ะ ลูกหนี้เรามีค้างหรือเปล่า เราตามลูกหนี้ดีหรือเปล่า อายุลูกหนี้เราบริหารยังไงนะคะ เอกสารค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยทั้งหมดที่เราจ่ายเพื่อกิจการจริงๆเนี่ยพนักงานสามารถดึงขึ้นมาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ไหม นึกออกไหมคะ การกระทบยอดระหว่าง Statement กับยอดขายมีการกระทบยอดไหม มีการทำการกระทบยอด reconcile เรื่องเช็คหรือเปล่า ตีเช็คออกไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยคนที่ได้รับเช็คของเราไปยังไม่เอาขึ้นเงิน ฝั่งบัญชีเรียกเช็คค้างจ่าย มีการทำ reconcile แบบนี้หรือว่ากระทบยอดนะคะ แบบนี้หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยในระดับที่ 2 มันคือระดับที่ต้องควบคุมบริหารนะคะ เวลาคุณอยากจะมาอยู่ในจุดนี้นะคะ คุณต้องมีทีมบัญชีก่อน และคุณถึงจะควบคุมบริหารเขาได้นะคะ คือต้องลงไปตรวจลงเข้าไปคลุกคลีระดับที่3นะคะเป็นระดับบนสุดกวดเรียกระดับที่ 3 ว่าเป็น management อันนี้นะคะ เคยอธิบายไปครั้งหนึ่งว่า คนที่อยากจะขึ้นมาบริหารจัดการอ่านตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่านเปอร์เซ็นต์เป็นบวกวิสัยทัศน์เป็นอนาคต หลักการมันคือคุณต้องได้ตัวเลขมาก่อน ระดับบริหารคือคุณต้องมั่นใจว่าทีมบัญชีภายในของคุณนี่คือ แม่นยำครบถ้วนนะคะ คือเป็นทีมบัญชีที่ทำตัวเลขออกมาได้ถูกต้องครบถ้วนแม่นยำ และเอาตัวเลขที่ทำเนี่ยขึ้นมาบริหาร แต่บางท่านค่ะอยากที่จะบริหารตัวเลข อยากที่จะบริหารนู่นอยากที่จะบริหารนี่ แต่ว่าไม่มีทรัพยากรมาบริหารนั่นหมายความว่าไม่ได้ทำบัญชี ลงบัญชี มีโปรแกรมมีทีมบัญชีที่ดียังไม่มีตัวเลขเอามาบริหารก็ไม่ได้ ดังนั้นท่านที่อยากจะเรียนขยายความในจุดบริหาร คุณจะต้องมีทีมบัญชีที่ค่อนข้างแข็งแรง ระบบบัญชีที่ดี โปรแกรมบัญชีที่ดี เรียกข้อมูลในอดีตอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็สามารถดึงมาให้คุณพิจารณาบริหารได้ ดังนั้นนะคะในเรื่อง 3 ระดับของวิถีของการเรียนของเจ้าของนะคะ คุณต้องพิจารณาเลือกเอง ไม่ว่าคุณจะเรียนกับเพจบัญชีอย่างง่าย หรือสมาชิกเพจแฟนเพจอื่นๆใดๆก็ตามเนี่ยครูอัสยังคงมั่นใจและยังคงสนับสนุนว่าให้คุณเรียนจากหลายๆคน คุณเรียนกับครูอัสคุณจะได้ยินวิธีการสอนจากหนึ่งคน และประสบการณ์จากคนหนึ่งคน แต่ถ้าคุณได้เรียนจากคนหลายคน คุณจะได้ยินวิธีคิด ประสบการณ์จากหลายๆคนนึกออกไหมคะหนึ่งคนก็ให้ประโยชน์หนึ่งอย่าง ดังนั้นถ้าวันนี้คุณเรียน 2-3 คน อาจจะแบบวันนี้ฟังคนนี้ดีจังเลย วันนี้ฟังคนนี้ดีจังเลย มันดีนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ที่ยังมีเวลานะคะ ในช่วงที่วิกฤตโควิด แล้วเราก็แบบไม่ได้ยุ่งในเรื่องของฟังก์ชันพบปะผู้คนมากนะ เรากลับเข้ามาดูแลตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองศึกษาของตัวเองให้มาก เลือกเรียนให้ตรงนะคะ เพจบัญชีอย่างง่ายมีทั้งสินค้าและก็บริการที่หลากหลายนะคะ เลือกให้ถูกว่าเราเหมาะกับอะไร สามารถปรึกษานะคะ น้องฝนน้องเบนนะคะ ที่เป็นฝ่ายให้คำปรึกษาในหน้าแฟนเพจบัญชีอย่างง่าย inbox เข้าไปถามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ